สวัสดีทุกคนวันนี้รีวิว Nissan Navara สองพันยี่สิบหก นี่ไม่ใช่แค่รถบรรทุกธรรมดาแต่เป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างสไตล์สมรรถนะ และนวัตกรรมไม่ว่าคุณจะกำลังขับบนเส้นทางออฟโรดขับบนถนนในเมือง หรือออกไปทำงาน Navara ปี สองพันยี่สิบหก ออกแบบมาเพื่อทำสิ่งเหล่านี้ได้ทั้งหมด ดังนั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า และดูกันให้ละเอียดขึ้นว่าอะไรที่ทำให้รถบรรทุกคันนี้พิเศษ สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตเห็นคือกระจังหน้าที่โดดเด่นและดุดัน ซึ่งใหญ่ขึ้นและเหลี่ยมมุมมากกว่าเดิมข้างๆกันด้วยไฟหน้าเลดที่ดูทันสมัย ทำให้ Navara ดูโดดเด่นบนท้องถนน ฝากระโปรงได้รับการออกแบบให้มีรูปลักษณ์ที่บึกบึนยิ่งขึ้น และกันชนหน้าผสานไฟตัดหมอกและแผ่นกันกระแทกสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่แบบออฟโรด เมื่อมองที่ด้านข้างคุณจะสังเกตเห็นเส้นสายของตัวถังที่คมชัดและซุ้มล้อที่บานออก ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยเสริมพลศาสตร์ของรถบรรทุกเท่านั้น แต่ยังทำให้รถมีท่าทางที่ดูแข็งแกร่งมากขึ้นด้วย Navara ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วใหม่ เป็นมาตรฐาน และมีล้อขนาด ยี่สิบ นิ้ว เป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับผู้ที่ต้องการรูปลักษณ์พรีเมียมยิ่งขึ้น ท้ายรถยังได้รับการปรับปรุงด้วยไฟท้าย เลดและประตูท้ายรถที่ออกแบบใหม่ ซึ่งใช้งานได้จริงและมีสไตล์ Navara ปี สองพันยี่สิบหก มีกระบะบรรทุกให้เลือกหลายความยาว ตั้งแต่ ห้า ฟุต ไปจนถึง หกจุดห้า ฟุต ขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณนอกจากนี้นิสสันยังได้เพิ่มแผ่นรองพื้นกระบะแบบสเปรย์ที่ติดมาจากโรงงานตะขอสำหรับผูกและปลั๊กไฟที่พร้อมใช้งานในกระบะบรรทุกเพื่อความสะดวกสบายยิ่งขึ้นไม่ว่าคุณจะขนเครื่องมืออุปกรณ์ตั้งแคมป์หรืออุปกรณ์สำหรับโครงการ ในวันหยุดสุดสัปดาห์ Navara ก็พร้อมตอบสนองความต้องการของคุณภายในของ Navara ปี สองพันยี่สิบหก เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากนิสสันได้ยกระดับห้องโดยสารที่น่าประทับใจอยู่แล้วของรุ่นก่อนหน้าไปสู่อีกระดับหนึ่ง สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตเห็นคือวัสดุพรีเมียมที่ใช้ตลอดทั้งคันไม่ว่าจะเป็นพื้นผิวสัมผัสที่นุ่มนวลตกแต่งด้วยอลูมิเนียมขัดเงาและเบาะหนังที่ให้ความรู้สึกหรูหรา แผงหน้าปัดโดดเด่นด้วยแผงหน้าปัดดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วใหม่ที่ปรับแต่งได้เต็มที่และอยู่ติดกับแผงหน้าปัดคือระบบอินโฟเทนเมนต์แบบหน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดสอง นิ้ว ระบบนี้ขับเคลื่อนด้วยซอฟต์แวร์ล่าสุดของนิสสันซึ่งใช้งานง่ายและตอบสนองได้ดีอย่างเหลือเชื่อรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย และยังมีระบบเสียง Bose สิบสอง ลำโพงสำหรับนักเล่นเครื่องเสียงทุกคนอีกด้วย Navara ปี สองพันยี่สิบหก นั้นโดดเด่นเบาะนั่งได้รับการออกแบบตามหลักศิลศาสตร์สตรองรับการขับขี่ระยะไกลได้เป็นอย่างดี และมีพื้นที่วางขาที่มากขึ้นที่ด้านหลังเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า นอกจากนี้นิสสันยังเพิ่มวัสดุที่ช่วยลดเสียงรบกวนทำให้ห้องโดยสารเงียบกว่าเดิมไม่ว่าคุณจะอยู่บนทางหลวง หรือนอกเส้นทางที่คนพลุกพล่านก็ตาม เอาละมาพูดถึงสิ่งที่สำคัญจริงๆกันดีกว่านั่น ก็คือประสิทธิภาพ Nissan Navara ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่อง องค์ยนต์ให้เลือก สอง แบบรุ่นพื้นฐานมีเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จ สองจุดสาม ลิตรที่ให้กำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า และแรงบิด สามร้อยสามสิบสอง ปอนด์ฟุตจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันนอ โดยให้ระยะทางประมาณ ยี่สิบห้า ไมล์ต่อแกลลอนในเมือง และ สามสิบ ไมล์ต่อแกลลอนบนทางหลวง แต่ถ้าคุณต้องการพลังที่มากขึ้น รุ่นท็อปสุดมาพร้อมกับเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จ สองจุดห้า ลิตรใหม่ ที่ปั๊มกำลัง สองร้อยสามสิบ แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อยหก ปอนด์ฟุต เครื่องยนต์นี้จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีด และเปลี่ยน Navara ให้กลายเป็นเครื่องจักรสมรรถนะสูงอย่างแท้จริง การควบคุมนั้นเฉียบคม